พี่น้องบักถั่วครับเป็นหมากแล้วครับ งามๆครับน้ำก็สิท่วมเพราะน้ำพี่น้อง ถั่วฝักยาว นะพี่น้อง กำลังสิพอตำแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องบางทีครับ ถั่ว กำลังงามๆพี่น้องน้ำก็สิท่วมครับ ทางนี้เป็นหมึกแตงพี่น้องแตงกวานี่พี่น้องน้ำอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ครับทั้งสองฝั่งเลย อู้ พี่น้อง เป็นหมากพร้อมเลยพี่น้องน้อยๆนี่ครับ หมึกแตงพี่น้องก็เป็นหมากแต่ว่าน้ำท่วมไหมพี่น้อง เป็นแบบไรเนาะ ว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้วบ่เนาะนี่เป็นเหลืองๆน้ำมันท่วมครับ ที่ปักถั่วเฮากำลังงามพี่น้อง กำลังสิเป็นหมากเลยพี่น้อง เห็นไหมครับเป็นดอกล่ะ โอ้น้ำก็สิท่วมเพราะน้ำ ถั่วกำลังงาม พี่ ผักเฮาพี่น้อง อันนี้เป็น ผักอีตู่ครับน้ำก็ขึ้นมาหลายครับ พี่น้อง กระท่อมเฮาโอ้น้ำก็ขึ้นมาหลายครับอันนี้เป็น พี่น้องเบิ่งผักซี่พี่น้องที่กินพี่น้องกำลังงามเลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่เป็นเบี้ย ฝนตกแทบทุกมื้อครับน้ำก็สิท่วมจังซี่แหละครับ นี่พี่น้องเห็นบ่สะพานผม เฮ็ดไว้เหนือน้ำตอนนั้นสูงอยู่เด้พี่น้องตอนนี้ท่วมเบิดละ ต้นกล้วยปลูกไว้ก็เรียบร้อยพี่น้องท่วม บักแตงห่อเป็นดอกเป็นหมากเรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าน้ำขึ้นสูงสูงพี่น้องโอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ นี่พี่น้อง จะได้กินหมากบ่น้อครับ แนวย้านที่สุดคือย่านน้ำท่วมนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งที่พี่น้องคูน้ำเห็นบ่น้อครับนี่ พี่ น้ำมันอ้อมข้างอ้อมเอวเลยครับตอนนี้ จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้อง บ่าวแซมน้องปิว Channel ครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ